ถึงวิธีการตั้ง TP กับ SL แล้วค่ะ TP คือจุด Take Profit นะคะ จุดทำกำไรเนาะเป็นตัวย่อ SL ตัวย่อของ Stop Loss คือจุดขาดทุนนะคะ เดี๋ยวเราเรียนการตั้ง TP กับ SL เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสู่ช่วงท้ายกันแล้วค่ะ คือการใช้ MT4 นะคะอ่ะการตั้ง TP SL มี 2 ฝั่งคือฝั่ง Buy กับฝั่ง Sell ค่ะ เรามาเรียนทีละฝั่งเลยค่ะมาเริ่มที่ฝั่ง buy ก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์กดให้ทุกคน capture กันเลยเนาะอ่ะฝั่ง buy นะคะ คือเราต้องการทำกำไรจากฝั่งขาขึ้นเนาะยิ่งราคาขึ้นสูงเรายิ่งได้กำไร เพราะฉะนั้นจุด take profit ค่ะ เราก็เลยจะเอาราคาที่เปิดออเดอร์เนี่ยมาบวกกับกำไรที่เราต้องการ โดยเราเนี่ยจะนับหน่วยเป็นจุดว่าเราต้องการกำไรกี่จุด เช่น 100 จุด 200 จุดอย่างนี้นะคะ เหตุผลที่นำมาบวกเพราะว่าเราต้องการราคาที่มันสูงกว่าราคาที่เปิดออเดอร์ค่ะ ต่อมาค่ะจุด stop loss หรือจุดขาดทุนของฝั่ง buy นะคะ เราจะเอาราคาที่เปิดออเดอร์เนี่ยมาลบกับจุดขาดทุนที่เราคำนวณแล้วว่าเรายอมขาดทุนได้เท่าไหร่โดย นับหน่วยเป็นจุดเช่นกัน เหตุผลที่นำมาลบเพราะว่าเราต้องการราคาที่มันต่ำกว่าราคาที่เปิดออเดอร์ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามาที่หน้าการออกออเดอร์เนอะเราเลือกสินทรัพย์เสร็จแล้วใส่จำนวนหลอตเสร็จปุ๊บก็กดออกออเดอร์ buy ไปก่อนนะคะ ที่เราต้องกดไปก่อนเพราะว่าเราเนี่ยจะได้รู้ว่าเราเนี่ยจะได้ราคาเปิดออเดอร์ที่เท่าไหร่ค่ะพอออกออเดอร์ไปเสร็จปุ๊บมาที่หน้าการซื้อขายเนาะถ้าแตะที่ออเดอร์หนึ่งครั้งนะคะ เราจะเห็นรายละเอียดออเดอร์ค่ะ จะเป็นวันที่ค่ะ เป็นเวลาค่ะ เวลาออกออเดอร์ วันที่ออกออเดอร์ค่ะ SL คือจุด stop loss ค่ะ ถ้ายังไม่ได้ใส่จะขึ้นขีด แต่ถ้าใส่แล้วเนี่ยก็จะขึ้นราคาให้เรานะคะ TP ค่ะ ตัวย่อ take profit ค่ะ ถ้าใส่แล้วก็จะขึ้นราคาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ใส่จะขึ้นขีดไว้นะคะ ID ก็คือจะเป็นเลขการออกออเดอร์นั้นๆค่ะ เลข ID ค่ะ แล้วก็เราสามารถดูค่า swap ได้ด้วยว่า เอ้ย ออเดอร์เนี้ย เราเปิดข้ามคืนไปนะ เราได้กำไรได้เป็นดอกเบี้ยหรือว่าโดนหักอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วิธีการตั้งจุด take profit stop loss อันดับแรกคือให้เรากดที่ออเดอร์ค้างนะคะ และน้องใหม่ค่ะ อย่าลืมจำหรือว่าจดราคาที่เปิดออเดอร์มาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะจากนั้นเนอะพอเรากดค้างที่ออเดอร์แล้วค่ะ มันจะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะคำแรก close หรือปิดนะคะ ถ้าใครตั้งมือถือเป็นภาษาไทยเขาจะขึ้นเป็นภาษาไทยให้นะคะclose หรือปิดคือการปิดออเดอร์มือค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการตั้ง TP หรือ SL หรือเราตั้งไว้อยู่แล้ว แต่เผอิญเรากดเข้ามาดูแล้วอยากจะปิดออเดอร์มือ ก็คือกด close ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราจะตั้ง TPSL ให้กดไปที่คำว่า modify หรือว่าการปรับเปลี่ยนค่ะ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บค่ะ มันจะเข้ามาให้เราเนี่ยใส่ TP กับ SL นะคะ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยพิมพ์ขอตั้งไว้ที่ต้องการกำไร 300 จุด TP SL เนี่ยฉันทนขาดทุนได้ 100 จุด ซึ่งโจทย์เนี้ยไม่มีนัยยะอะไรสำคัญนะคะ พิมพ์เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะลองมาคำนวณให้ทุกคนดูเนาะแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วฉันจะตั้งกี่จุดดีล่ะ TPSL ค่ะ มีคำตอบให้ในคลาสพรุ่งนี้นะคะ เทรดสั้นเทรดยาว วิธีการตั้ง TPSL แต่ละสูตรแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พิมพ์มีสูตรแจกให้หมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูสูตรกันได้ในวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้เรามาดูวิธีการตั้งกันก่อนนะคะอ่ะ เมื่อกี้ค่ะเราตั้ง TP ฝั่ง buy เราบอกว่าเอาราคาที่เปิดออเดอร์เนี่ยมาบวกกับกำไรที่ต้องการ โดยนับหน่วยเป็นจุดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเปิดออเดอร์เนาะคือ 1.19312 นะคะ คือราคาฝั่งซ้ายมือนะ เราเอา 1.19312 บวกกับกำไร 300 จุดที่เราต้องการค่ะหลักหน่วยหลัก 10 หลักร้อยนะคะ เอา 312 บวก 300 ค่ะ จะได้ 612 ค่ะ และ 1.19 ค่ะ ดึงลงมาเลยค่ะ เราจะได้ราคา 1.19612 ค่ะ นำราคานี้ใส่ในช่อง Take Profit ได้เลยค่ะ ส่วน Stop Loss ค่ะ เราจะเอาราคาที่เปิดออเดอร์มาลบกับจุดขาดทุนที่ทนได้นะคะ โดยนับหน่วยเป็นจุดค่ะ ก็เอา 312 ลบ 100 จะเหลือ 212 นะคะ 3 ตัวแรกดึงลงมาเลยค่ะ แล้วก็นำจุดราคา 1.19212 นะคะ ใส่ในช่อง stop loss และกด modify ได้เลยค่ะ พอกดเสร็จปุ๊บค่ะถ้าเราแตะที่ออเดอร์เราจะเห็นแล้วว่า TP กับ SL ใส่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้คอนเซปต์อยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าราคาปัจจุบันเนี่ยวิ่งมาแตะฝั่งไหนก่อนออเดอร์ปิดให้เราอัตโนมัติค่ะ ถ้าราคาเขามาถึง 1.19212 ก่อนออเดอร์นี้จะถูกปิดขาดทุนอัตโนมัติ แต่เป็นการขาดทุนที่เราเนี่ยวางแผนแล้วว่าเมื่อกี้ฉันยอมขาดทุนได้ 100 จุดค่ะ ซึ่ง 100 จุดคือเงินเท่าไหร่คะก็คือออเดอร์เนี้ยเราใช้หลอตไปที่ 0.01 ใช่ไหมคะ 0.01 คูณ 100 เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นออเดอร์เนี้ยเราก็จะขาดทุนไป 1 เหรียญ ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องมาคำนวณอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราดูที่ขวามือได้เลย มันก็จะขึ้นให้เราค่ะว่าเราขาดทุนหรือได้กำไรเท่าไหร่เนาะ แต่อาจจะมีเพื่อนๆบางคนสงสัยพิมพ์ก็เลยอธิบายให้ฟังเนาะว่า เวลาเขาคำนวณกันยังไง แต่ถ้าราคาปัจจุบันเนี่ยมันวิ่งมาถึงฝั่ง TP ก็คือ 1.19612 ก่อนออเดอร์เนี้ยจะถูกปิดได้กำไรอัตโนมัติค่ะ เมื่อกี้เราตั้งกำไรไว้ 300 จุดเนาะ 300 จุดคูณ 0.01 เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้ถ้าแตะ TP ก่อนเราก็จะได้กำไร 3 USD นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนาะถ้าได้กำไรอยู่ก็จะขึ้นแถบฟ้าแบบนี้นะคะ แต่ถ้าขาดทุนอยู่จะขึ้นเป็นแถบสีแดงแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ การตั้ง TP กับ SL ของฝั่ง sell ค่ะ ฝั่ง sell เน้นย้ำอีกรอบเนาะเรากำลังทำกำไรฝั่งขาลงนะคะ ยิ่งราคาลงต่ำเรายิ่งได้กำไรค่ะ เพราะฉะนั้นจุด Take Profit ก็คือเราจะเอาราคาที่เปิดออเดอร์เนี่ยมาลบกับกำไรที่ต้องการนะคะ โดยนับหน่วยเป็นจุดนะคะ ซึ่ง เหตุผลที่นำมาลบเพราะว่าเราต้องการราคาที่มันต่ำกว่าราคาที่เปิดออเดอร์นั่นเองค่ะ ส่วนจุด stop loss ของฝั่ง sell ค่ะ ก็คือจะเอาราคาที่เปิดออเดอร์เนี่ยมาบวกกับจุดขาดทุนที่ทนได้ โดยนับหน่วยเป็นจุด เหตุผลที่นำมาบวก เพราะว่าต้องการราคาที่สูงเนาะเพราะว่ายิ่งราคาสูงกว่าจุดออกออเดอร์นะคะ ยิ่งขาดทุนฝั่ง sell ค่ะ ทีนี้ลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ขอเป็นสินทรัพย์ทองคำบ้างนะคะ มาที่หน้าการออกออเดอร์เนอะเลือกสินทรัพย์เสร็จแล้วใส่จำนวนหลอดเสร็จแล้วก็ กด sell ไปก่อนได้เลยค่ะ จากนั้นเนาะมาที่หน้าการซื้อขายนะคะ เราจำราคาที่เปิดออเดอร์เนาะตัวอย่างเราได้ราคาเปิดออเดอร์มาที่ 1,781.93 นะคะ และกดที่ออเดอร์ค้างค่ะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่ modify หรือว่าการปรับเปลี่ยนนะคะ จากนั้นค่ะ ขอเป็นโจทย์เดิมและกัน TP 300 จุด SL 100 จุดนะคะ ทีนี้เนาะมันเป็นฝั่ง sell ทำกำไรฝั่งขาลงนะคะ เพราะฉะนั้นจุด Take Profit เนี่ย เราจะเอาราคาเปิดออเดอร์มาลบกับกำไรที่ต้องการโดยนับหน่วยเป็นจุดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ก็เลยเอามาลบ 300 นะคะ ซึ่งทองคำค่ะ เขามีหน่วยทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเรานับหน่วยจุดเหมือนกันเลย หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นพิมพ์ก็เลยตั้งให้มันตรงกันนะคะ แล้วก็ แยกร่างให้มันนิดนึงค่ะ เพราะว่า เพื่อนๆทุกคนจะได้ไม่งงเนาะ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันมี 2 ตำแหน่ง แต่ว่าเวลาลบค่ะ ง่ายๆเลย เราเอา 1,781 ลบ 3 ค่ะ เพราะว่า 0 0 ไม่มีค่าเนาะ ก็จะเหลือ 80 79 78 ค่ะ ก็จะได้ราคา 1,778 นะคะ และ 93 ลบ 00 ลงมาเลย ดึงลงมาเลยเนาะ จะเหลือ 93 เพราะฉะนั้นเราจะได้ราคา 1,778.93 นะคะ นำราคานี้ใส่ในช่อง Take Profit ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ช่อง Stop Loss นะคะ Stop Loss ฝั่ง sell ค่ะ เอาราคาเปิดออเดอร์มาบวกกับจุดขาดทุนที่ทนได้ เหตุผลที่นำมาบวก เพราะว่า ราคาที่มันสูงกว่าราคาเปิดออเดอร์เนาะ ยิ่งสูงเรายิ่งขาดทุนจากฝั่ง sell เพราะฉะนั้นก็เลยนำมาบวกนะคะเราก็จะเอา 1,781 บวก 1 กลายเป็น 1,782 นะคะ และ 93 ดึงลงมาเลยค่ะ ก็จะได้ราคา 1,782.93 ค่ะ นำราคานี้ใส่ในช่อง stop loss และก็กด modify ได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ คอนเซปต์เดียวกันเลยค่ะ ราคาปัจจุบันแตะฝั่งไหนก่อน ออเดอร์ก็จะถูกปิดให้เราอัตโนมัติไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟเลยค่ะ